ถอดคำพูดของทนายรชัยหรือกองทัพธรรมเนี่ย ก็ต้องถอดมาแล้วเอามาฟ้องเหมือนกันในกรณีที่หมิ่นประมาทคนตื่นธรรมทั้งหลาย ก็ต้องดำเนินการนะครับวันนี้ก็ฝากไปถึงคนตื่นธรรมด้วยผมคิดว่าควรที่จะมีทนายความมันมีการพูดในเชิงดูถูกดูแคลนคนตื่นธรรม เพราะในเมื่อคุณกล้าที่จะฟ้องผมก็กล้าที่จะลุยแต่ผมนะครับวันนี้เนี่ยขอเวลาผมนิดนึงเมื่อผมกลับไปผมก็คงจะดำเนินคดีแจ้งความดำเนินคดีกับการดูถูกประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นด้อมทุยบ้างว่าอะไรบ้างต่างๆนานาเนี่ยนะครับถือว่าเป็นคำเหยียดหยามถือว่าเป็นคำดูถูก คุณจะเก่งกาจมาจากไหนครับสุดท้ายก็อยู่ที่ศาลท่านตัดสิน การเบิกความมันมีคลิปวิดีโอมันมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแล้วครับไม่ต้องไปห่วงเรื่องนั้น การจะเขียนหรือการจะมีหลักฐานพยานอะไรต่างๆเนี่ยมันมีของมันอยู่แล้วครับ
เราจำไว้เหตุของความสมความปรารถนา5อย่าง เรานึกคิดติดตึกถึงสิ่งใดอยากได้สิ่งใดสร้างเหตุ5อย่างนี้ให้ได้5อย่างเนี้ยเมื่อเราไปทำเราจะได้ตามความพอใจจะได้ตามความปรารถนาของตัวเองจำไว้ให้แม่นไม่ต้องไปนั่งสวดไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวไม่ต้องไปอ้อนวอนขอร้องไม่ต้องไปตั้งน้ำแดงให้กุดานพองนางกวักมันช่วยเราไม่ได้หรอกมันกวักอะไรอ่ะ สุดท้ายแล้วมันก็กวักไม่ได้มันยังกวักเรียกน้ำแดงมากินเองยังไม่ได้เลยเราจะต้องเอาน้ำแดงไปตั้งถวายเลยเพราะฉะนั้นวิธีการ5อย่างเหตุสมความปรารถนาไปลงมือกระทำด้วยตัวเองวิธีการหนึ่ง เราต้องมีความศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว ใครมีศรัทธาโดยส่วนเดียวในพระพุทธเจ้าได้ เนี่ยเหตุสมความปรารถนาตัวแรกแล้วเมื่อเราศรัทธาเราจะเข้าไปใกล้ๆไปเงี่ยโสตลงฟังไปตั้งใจในการฟังธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วนำธรรมะนั้นมาปฏิบัติตามนี่แหละเป็นเหตุหนึ่งในการทำให้ตัวเองสมความปรารถนาได้ สอง ศีล 5 ข้อละเว้นจากการฆ่าสัตว์ละเว้นจากการลักทรัพย์ละเว้นจากการประพฤติผิดในกามละเว้นจากการพูดโกหกละเว้นจากการดื่มสุราใครทำ5อย่างนี้ได้คือศีล5บุคคลนั้นจะสมความปรารถนาสีเลนะสุขติงยันติศีลนั้นเป็นเหตุให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทาศีลนั้นนำไปซึ่งโภคทรัพย์อันใหญ่สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยศีลนั้นเป็นเบื้องต้นของการนำไปสู่มรรคผลนิพพาน ดังนั้นหน้าที่เราคือรักษาศีล5ข้อให้ได้แล้วจะสามารถไปสู่โภคทรัพย์อันใหญ่ตามที่เรามุ่งมั่นปรารถนาได้ตัวที่3สุตตะคือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักคำสอนเรามีหลักคำสอนไหมสุตตมยปัญญาคือศึกษาภาคเพียรในการได้ยินได้ฟังหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าขวนขวายในการศึกษาอ่านหลักธรรมคำสอนจากพระไตรปิฎกจากหนังสือตำรับตำราจากไลฟ์สดที่อาจารย์กดด่าทุกวันก็ได้จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตามวัดป่าวัดเขาที่สอนธรรมะเราเป็นประจำก็ได้นั่นแหละเรียกว่าการ สะสมสุตตมยปัญญาหรือหลักคำสอนพระเจ้าท่องให้คล่องปากจดจำให้ได้ขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องหน้าที่เราคือทำตัวนี้เต็มที่คือศึกษาภาคเพียรในการจดจำคำสอนพระเจ้าทำไมต้องจดจำหลักคำสอนเพราะเราจะได้นำหลักคำสอนไปทำอะไรปฏิบัติตามถ้าเราไม่มีคำสอนจะเอาอะไรไปปฏิบัติตามได้ไหมไม่ได้ดังนั้นจึงต้องจดจำเพื่อนำไปอะไรนำไปใช้ ตัวที่สี่ สมาธิ ทุกวันนี้เราได้มีการฝึกฝนอะไรบ้างวะศรัทธาศีลสุตตะจาคะจาคะโทษที จาคะ เรามีการจาคะละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจโดยปราศจากมลทินไม่หวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาไหม ปกติเราให้ทานเป็นประจำใช่ไหมให้สละให้อะไรก็ได้ให้หมด แล้วเราชอบให้อะไรกัน มันไม่ได้ให้จากใจโดยแท้จริงเราให้อะไร ให้ในของที่เราไม่ใช้แล้วเราชอบให้อย่างนี้ให้ในสิ่งที่เรารู้สึกว่าอันนี้มันสละได้ไม่จำเป็นก็ได้เราให้ได้เราก็ให้ในสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลาแต่เราไม่เคยให้ในสิ่งที่เราหวงแหนอ่ะ เราลองสละดูไหม ใครมีสามีบ้างแล้วยกมือขึ้นลองสละสามีให้ตัวเองตัวเองไปบวชหน่อยไหมสละไหมไม่สละเห็นไหมมันไม่ยอมสละในสิ่งที่ตัวเองหวงใช่ไหมมันจะสละในสิ่งที่ตัวเองอะไรไม่จำเป็นต้องใช้สละเสื้อผ้ามือสองสละของสละได้เลยใช่ไหม อ๋อแต่สามีไม่ไปโอ้สวยมากอะนะมันหลงมันรักเรางั้นสละสามีให้มันอยู่ทางโลกแล้วสละเราเข้าไปบวชชีแทนเอาไหมเห็นไหมมันก็ไม่สละตัวเองอยู่ดีถูกต้องไหม เรามักจะนิยมสละอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันให้ได้ง่ายแต่อะไรที่ให้ได้ยากเราไม่ค่อยสละ ใครมีทองคำสัก5 บาทนะลองสละดูให้วัดดูได้เอานะกล้าสละไหมเริ่มไม่กล้าสละแล้วลองสละความมีความเป็นในตัวเองดูสิลองสละสามีภรรยาดูสิลองสละลูกตัวเองดูสิลองสละอะไรหลายอย่างที่รู้สึกว่ามันให้ได้ยากอ่ะเราจะเริ่มให้ได้ยากแล้วเราจะรู้สึกว่าเราไม่อยากให้อะไรก็ตามที่ให้ได้ยากนั่นแหละเรียกว่าการจาคะ อะไรที่มันให้ตามปกติแล้วเราไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเนี่ยเรียกว่าการให้ทาน ทานมันคือการให้อ่ะมันให้อะไรก็ได้ให้ไปตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยอย่างใครซื้อของอะไรมาฝากอาจารย์อย่างเงี้ยมันก็เรียกว่าการให้ แต่ถ้ามันรู้สึกว่ามันให้แล้วเราไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเราให้เปล่าไม่หวังอยากได้อะไรเลยอันนี้ก็เรียกว่าหนึ่งในจาคะแต่เป็นจาคะอ่อนๆเป็นจาคะอ่อนแต่ถ้าจาคะแบบหนักแน่นเนี่ยมันต้องสามารถสละตัวเองได้เลยเช่น เราจะตื่นนอนตอนเช้าเราเป็นคนที่เกียจตื่นนอนตอนเช้ามากเลยแต่วันนี้ มันอยากใส่บาตรอ่ะมันอยากใส่บาตรแต่ขี้เกียจตื่นไม่อยากตื่นแต่ก็อยากใส่บาตรมันอยากสองจิตสองใจใช่ไหม ในวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเอาวะกัดฟันยอมตื่นเช้าสักวันหนึ่งเพื่อเราจะมีโอกาสในการจาคะเวลาของการนอนให้กับตัวเองสักวันหนึ่งเพื่อจะทำประโยชน์ในการใส่บาตรในวันนี้ก็เลยตัดสินใจตื่นเช้าแม้จะงัวเงียเหนื่อยยากลำบากกว่าจะจิกกระชากตัวเองขึ้นมาจากที่นอนได้แต่ก็ยอมตัดเวลาแห่งการนอนของตัวเองเมื่อคืนนอนดึกมากอดตาหลับขับตานอนแต่เช้าขึ้นมาอยากตื่นไปทำประโยชน์ให้เพื่อสังคมอยากตื่นไปทำประโยชน์เพื่อพระศาสนา ก็เลยตัดสินใจตื่นขึ้นมายอมสละเวลานอนของตัวเองเนี่ยเรียกว่าจาคะและ จาคะอะไรเวลา ดังนั้นการจาคะเนี่ยมันไม่ได้ใช่เรื่องของเงินทองเพียงอย่างเดียวแต่การจาคะมันเป็นเรื่องของเวลาด้วยบางคนจากไม่มีเงินมีทองแต่จาคะอะไรจาคะแรงกายของตัวในการไปล้างจานให้กับวัด เขามีเงินมีทองไปตั้งบูธอะไรกันให้ทานกันตั้งโรงทานกันแต่เราไม่มีเงินเราทำอะไรงั้นไปช่วยวัดล้างจานละกันไปช่วยวัดจัดโต๊ะอี้เก้าอี้โต๊ะต่างแล้วกันไปช่วยวัดในการกวาดบ้านกวาดลานวัดละกันไปช่วยวัดในการจัดแจงจัดการเดินเก็บขยะกันละกันนี่ก็เรียกว่าการจาคะโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาสละเวลาวันหยุดของตัวเองในการไปทำประโยชน์เพื่อพระศาสนาในการไปทำประโยชน์เพื่อสังคมมีเวลาในการนอนอยู่บ้านก็ได้นะแต่ไม่นอน เนี่ยเรียกว่าการจาคะเวลาของที่ทำได้ยากอยากจะนอนต่อแต่มันนอนต่อไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องการจะสละเวลานี้เพื่อทำประโยชน์ต่อไปเนี่ยเรียกว่าการจาคะ อย่าไปหวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมานะให้โดยการปราศจากใจอันเป็นมลทินอย่ามีมลทินอยากหวังอยากได้สิ่งใดตอบแทนไม่ต้องไปอธิษฐานด้วยนะ บางคนเนี่ยใส่บาตรนะอธิษฐานตั้งแต่ต้นยันจบเลยข้าวของข้าพเจ้าขาวดุจดอกบัวยกขึ้นเหนือหัวถวายแด่พระพุทธธรรมพระสงฆ์จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพานขอให้ถึงเมืองแก้วขอให้แคล้วบ่วงมารขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการข้างหน้านั้นเถิดพระมึงเดินกลับวัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังอธิษฐานไม่จบเลยซ้ำบางคนเทินหัวแล้วเทินหัวอีกปรากฏพระไม่ได้ฉันข้าวเดินกลับวัดก่อนมัวตั้งอธิษฐานอ้อนวอนร้องขออยู่ไม่ต้องไปอธิษฐานถ้าอธิษฐานแปลว่าหวังผลนะหวังผล การหวังผลยังเป็นแค่ทานไม่ใช่การจาคะมีแต่ผลใหญ่แต่ขาดอานิสงส์ใหญ่ ดังนั้นต่อไปนี้เวลาจะให้อะไรไม่ต้องไปอธิษฐานอ้อนวอนร้องขอให้ทำอะไรตั้งเจตนาขึ้นมาในใจละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจ ดังนั้นต่อไปนี้ไม่ต้องไปอธิษฐานให้ทำอะไรตั้งเจตนาขึ้นมาว่าฉันต้องการใส่บาตรฉันต้องการทำบุญฉันต้องการให้สิ่งนี้สิ่งนั้นกับคนมากมายเจตนาตัวเดียวคืออะไรเพื่อละความขี้เหนียวในใจ